หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนได้เห็นผมแบบเกริ่นๆไปแล้วนะครับว่าผมเนี่ยจะมีการนำเข้านาฬิกาแบรนด์ที่สี่นะครับต่อเนื่องจาก Venezianico Main Watch แล้วก็ Monbrey นะครับก็เป็นสามแบรนด์ที่มาจากสามเชื้อชาติเลยนะครับก็จะมีอิตาลี Venezianico อิตาลีเนาะแล้วก็ Main Watch ก็สวีเดน Monbrey ก็ฮ่องกงใช่ไหมครับแบรนด์ที่สี่เนี่ยแบรนด์ Hoffman นั่นเองคือหลายๆคนเห็นผมโพสต์ในกลุ่ม Pond Review หลังบ้านไปแล้วล่ะนะครับไม่ได้ตื่นเต้นอะไรละนะครับผมก็ทำฟอร์มไปอย่างนั้นแหละนะครับวันนี้จะมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังให้ฟังนะครับว่ากว่าจะได้ Hoffman มาอยู่ในเครือเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างแล้วมันมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับแบรนด์นี้บ้างนะครับขอเล่าให้ฟังวันนี้แบบเจาะลึกเลยเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเรามาดูภาพประกอบกันนะฮะนี่คือ Hoffman ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะรู้จัก Hoffman มาประมาณหนึ่งแล้วนะซึ่งต้องบอกเลยว่า Hoffman เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ถ้าเอาตามแบรนด์จริงอ่ะเป็นแบรนด์จากฝั่ง New York นะครับเป็น base New York คือก็เป็นแบรนด์อเมริกาแต่ว่ายังไม่ได้เจอปัญหาเรื่องภาษีภาษีเลยนะเพราะว่าตัวฐานของ warehouse หรือว่าการผลิตหรือว่าการสต็อกของทั้งหลายเขาอยู่นอกอเมริกานะครับคือเขาก็ไม่ได้เอา import ของทั้งหมดเข้าอเมริกาแล้วก็โดนภาษีนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จัดการจากภายนอกไปแต่ว่าโดย base หรือว่า founder หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนอเมริกาหรือว่าคน New York นั่นเองนะซึ่งแบรนด์ Hoffman เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่อันดับแรกเลยนะคือเรื่องของดีไซน์ที่ค่อนข้างมีความแบบ minimal vintage คือจะเป็นลักษณะการนำเอานาฬิกาที่หลายๆคนชื่นชอบในอดีตอย่างเช่นพวก chronograph ที่หน้าตาแบบเป็นแนว Paul Newman เป็นแพนด้าที่ดู clean clean อะไรแบบนี้นะครับเอามาทำได้ค่อนข้างสวยมากแล้วก็ซีรีส์อื่นๆเขาอะจะมีอย่างเช่นพวก diver ก็จะเป็น diver ที่ดู clean clean คือดีไซน์ของ Hoffman เนี่ยจะเป็นแนวแบบมินิมอลอะดูเรียบร้อยอะแต่ว่าดูลงตัวไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับอันนี้คือเรื่องของหน้าตาดีไซน์เขานะก็คือแบบมีความเป็นอเมริกันแบบดูคมๆดูชัดๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับมีความแบบเป็น character ชัดเจนมากซึ่งคนที่ชอบนาฬิกากลุ่มที่มันเป็น Daytona นะครับยุคเก่าๆ Paul Newman Rolex รุ่นก่อนๆอย่างเงี้ยหรือว่า Omega Speedmaster ในยุคก่อนๆยุคที่แบบเป็น bicompax อะไรแบบเนี้ยนะครับถ้าเกิดใครชอบแนวแนว Panda นะครับบอกเลยว่า Hoffman นี่คือหนึ่งในแบรนด์ที่คุณต้องโดนแน่ๆคือมันเหมือนแบบเป็นแบรนด์ที่ถ้าเกิดพูดถึงนาฬิกาของ Hoffman เนี่ยจริงๆตัวนำชูโรงก็คือนาฬิกาหน้า Panda นี่แหละนะครับอันนี้คือเรื่องแรกคือเรื่องดีไซน์นะที่แบบโดดเด่นมากเลยเป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ในตลาดที่ผมว่าคนยอมรับกันทั่วโลกอะในเรื่องของนาฬิกาแพนด้าในราคาประหยัดนะครับดังนั้นเข้าสู่เรื่องที่สองเลยนะครับข้อสองเนี่ยที่เป็นจุดเด่นมากๆของแบรนด์นี้เนี่ยคือเรื่องของราคานั่นเองนะเพื่อนๆ Hoffman เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาดีมากนะผมอ่ะเคยซื้อมาหลายเรือนนะผมซื้อเองนะที่มันผ่านมาเนี่ยซื้อมาหลายเรือนเลยนะครับอย่างตัว Panda เนี่ยอะตัว Panda เนี่ยก็คือตัวนี้ Panda เนี่ยตอนที่ผมซื้อมานะคือราคาหน้าเว็บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าขายอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย แปดพันสามร้อย นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเลขเนี้ยมันเป็นการคูณมาจากค่าเงินนะ แต่ละวันราคามันจะไม่เท่ากันอ่ะ เพราะว่ามันเป็นการเอายูโรเอาดอลลาร์เนี่ยคูณค่าเงินบาทไทยใช่ไหมครับ บางทีก็ แปดพันเจ็ดร้อย บางทีก็ เก้าพัน อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เงินบาทแข็งมันก็เลยแบบเป็นตัวเลขที่มันดูแบบค่อนข้างจะถูกหน่อยนะครับ ซึ่งตอนเราซื้อต้องอย่าลืมนะ เพื่อนๆเห็นราคานี้อย่าคิดว่ามันราคานี้นะ ตอนเราซื้อปั๊บเนี่ยเรารูดบัตรเครดิตใช่ไหมครับ แล้วก็เรานำเข้ามา มันโดนภาษีนำเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ โดนแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะซื้อได้ประมาณ เก้าพัน ไปปลายถึงกลางๆนะครับ แล้วแต่ค่าเงินด้วย ถ้าเกิดค่าเงินกลับสู่ภาวะปกติเนี่ยเราก็จะซื้อได้ประมาณ หมื่นหนึ่งบวกลบนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นราคาของ Panda ซึ่งเอาจริงมันก็ถือว่าถูกมากอยู่ดี เพราะว่า แปดพัน นี่มันก็ถูกเกินนะครับ หมื่นหนึ่งเนี่ยหลังจากที่บวกมาเสร็จสับแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าถูกมาก เพราะว่าถ้าเทียบกับคุณภาพที่เราได้จากนาฬิกาของ Hoffman กับเงินที่เราจ่ายไปเนี่ย ผมว่ามัน beyond มากเลยอะต้องบอกว่านี่คือนาฬิกาที่แบบมันคุ้มมากถึงขนาดที่ผมนี่ไล่ซื้อมาหลายสีเลยนะ คือหลายๆคนจะเห็นผมรีวิวแล้วนะครับ คือผมก็มีหลายเรือนหลายซีรีส์ของเขามากเลย พอมาซื้อมาเรือนนึงอะตอนแรกเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่า เอ๊ะ มันจะดีไหมนาฬิการาคาประมาณแบบนี้ สุดท้ายแล้วแบบ เฮ้ย มัน มันได้จริงหรือเปล่า เขาขายราคานี้มัน มันจริงหรอ อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ เราก็กังวล แต่ว่าพอซื้อมาเรือนนึงปั๊บ โอเค มันเซอร์ไพรส์แล้วมันอึ้งมากว่า เอ้ย มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง มันเป็นนาฬิกาที่มันเวอร์ได้ขนาดนี้แบบนี้นะครับ หน้าตามันเรียบๆดี แล้วก็มันเป็นพิมพ์นิยมอ่ะ คืออย่าง Panda นี่คือตัวขายดีสุดเลยนะครับ เนี่ยดูราคา แปดพันสองร้อย อ่ะ ทำได้ไงอ่ะ แล้วก็สเปคทั้งหลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องควอตนะครับ เป็น Mecha Quartz ก็คือเครื่อง Seiko นั่นแหละ วี เค หกสี่ เวลากดจับเวลาเนี่ยเข็มวิก็จะเดินเนียนๆนะครับ แล้วก็เป็น bicompax ก็คือเป็นวง chronograph สองวงซ้ายขวาหน้า clean clean แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าจะมีอะไรที่ติได้บ้างก็คือน่าจะเป็นเรื่องของสายหนังนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นหนังวัวนะ แล้วก็ปั๊มลายจระเข้มา ซึ่งก็ แปดพัน บาทมันคงไม่ให้หนังจระเข้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าสายหนังจระเข้แท้ๆอย่างของ Deluxe เงี้ย แค่สายอย่างเดียวก็ แปดเก้าพัน แล้วนะนะครับ ดังนั้นนาฬิกา แปดพัน เนี่ยมันให้สายจระเข้ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เข้าใจได้นะครับ ก็เลยโอเค อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดของทางแบรนด์แล้วกันนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้นะ งบประมาณนี้ก็ไปซื้อสายเปลี่ยนเอาดีกว่าประมาณนั้นนะครับ ขอเล่าเรื่อง Inside Story ของแบรนด์นิดนึงนะครับ คือต้องบอกงี้ Hoffman เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลากหลายรุ่นมากๆ ก็คือมีรุ่นนี้ Racing สี่สิบ คือ Racing สี่สิบ เนี่ยคือรุ่นที่เป็น base ของเขาเลย Racing สี่สิบ คือเครื่องนาฬิกา chronograph ไซส์ สี่สิบ มิล เป็นเครื่อง Mecha Quartz ก็คือเครื่อง Seiko จับเวลานะครับ ราคาประมาณหมื่นบวกลบนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ Racing สี่สิบ Mechanical ก็คือไอ้ Racing สี่สิบ เมื่อกี้นี้แหละ ตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเอามาเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องของทาง Seagull นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพลิกฝาหลังปั๊บเนี่ยก็จะเห็นเครื่องที่แบบอย่างเงี้ย เครื่อง Seagull อ่ะก็สวยดี แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็นสายยาง ไม่เหมือนกับตัวที่มันเป็นควอตนะ ตัวควอตจะเป็นสายหนังจระเข้นะครับ อันนี้เป็นสายยาง แล้วก็ราคาเนี่ย สองหมื่น นะครับ แล้วก็โซเอาไปละ แล้วก็ Diver สี่สิบ เป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ ซึ่งผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะนะครับ ก็หน้าตา clean clean เลยดูเรียบร้อยดี ซึ่งก็ ก็ดูเท่ดีนะครับ แล้วก็นี่เครื่องออโต้นะ เอ็น เอส สามสิบห้า ราคาหน้าเว็บ หมื่นสามพัน อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ขายได้ไงอ่ะหมื่นกว่าบาทอ่ะ แล้วแบบสเปคทุกอย่างคือ finishing คือเพื่อนๆไปย้อนดูรีวิวได้ ดีงงงดีเวอร์ๆเลยนะครับ ซึ่งแบบงงมากว่า เอ้ยทำแบบนี้ขายราคานี้เอากำไรมาจากไหน ซึ่งต้องบอกว่าทั้ง สาม คอลเลกชันนี้เนี่ยมีคอลเลกชัน Diver สี่สิบ เนี่ยที่ออกมา อันเนี้ยออกมาเป็น limited ก็คือออกมาแค่เฉพาะเวลานะครับ แล้วก็พอหมดแล้วปั๊บเนี่ยก็ไม่ทำเพิ่ม เรียกว่าทำมาขายแบบทดลองตลาดดูนะครับ ดังนั้นเนี่ย Diver สี่สิบ เนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดอยากจะซื้อนะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมไม่สามารถสั่งมาได้ละ Diver สี่สิบ มันคือรุ่น Limited นะครับที่ทำมาลองแล้วก็บางสีที่โซเอาไปแล้วก็ไม่ทำเพิ่มแล้วนะ อันนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ อันนี้ก็ตัดไปคอลเลคชันหนึ่งละที่เราไม่น่าจะได้เอาเข้ามา ส่วน Racing สี่สิบ Mechanical อันนี้ก็เป็นแบบ Limited เหมือนกัน คือประมาณว่าเหมือนเป็นการลองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเอาตัว Racing สี่สิบ ปกติเนี่ยมาใส่เครื่อง Mechanical เนี่ยแล้วผลตอบรับจะเป็นยังไง สุดท้ายขายดีมากนะครับ แล้วก็โซเอาไปเรียบร้อยละทั้งสองสีเลยทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Limited ด้านขวาด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากนี้ก็จะไม่มีการผลิตตัวนี้อีกแล้วนะครับ ไม่มีเลยนะ ก็คือไม่จะไม่ทำเพิ่มอีกละ เพราะว่าโซเอาไปละเป็นการลองตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายความว่าหลังจากนี้นะ ตัวนาฬิกาเนี่ยที่จะมีการทำมาขายอย่างเป็นทางการในล็อตที่จะมาถึงนี้เนี่ยจะมีแค่ Racing สี่สิบ อันนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ก็คือตัว Racing สี่สิบ Mechanical ที่เป็นเครื่อง Seagull เนี่ยไม่ทำแล้วนะครับ Discon ตัว Diver สี่สิบ ที่เป็นดำน้ำเครื่อง Seiko ไม่ทำแล้ว Discon นะครับ ไม่ทำอีกเลย ก็จะมีแค่ตัว Racing สี่สิบ ที่เป็นควอตที่กำลังจะ restock ห้า สี คือก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่นนี้มันมีสีมากกว่านี้นะครับ มันมีประมาณสัก แปดเก้า สีมั้ง แต่ว่าเขาก็เลือก ห้า สีที่ขายดีสุด คือจริงๆต้องบอกว่ามีสี่สี เพราะว่าสี่สีเดิมที่ขายดีสุด restock แล้วก็มีสีใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวตัว Navy นี่มั้งนะฮะจำไม่ได้แล้วว่าเป็น Navy หรือว่าสีฟ้านะครับ แต่ว่ามีสีใหม่หนึ่งสี แล้วก็สีเก่าสี่สีที่ restock เอาว่าง่ายๆ สต็อกที่เขากำลังจะประกาศขายเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยก็คือ ห้า สีนี้เท่านั้นนะครับ เล่าให้ฟังก่อนเลยว่า ห้า สีเนี่ยจะมีการ restock ครั้งนี้ครั้งเดียว คือเขาจะผลิตมารอบนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเนี่ยแล้วก็ขายจนกว่าของจะหมด แล้วก็จะไม่ทำเพิ่มอีกแล้ว ซึ่งผมเนี่ยก็จะมีโอกาสสั่งสินค้าเข้ามาในไทยเนี่ยแค่ไอ้ล็อตนี้แหละที่จะเขาจะขายในปลายเดือนนี้ที่ต้องแย่งกันทั่วโลกอะนะครับ และถ้าเกิดล็อตนั้นที่ต่างประเทศมันหมดเนี่ย ซึ่งเขาน่าจะผลิตประมาณสักหลายๆร้อยเรือนนะครับต่อสีนะ ถ้ามันหมดปั๊บเนี่ยก็ไม่มีทำเพิ่มละนะครับ ซึ่งราคาราคานะฮะ คืออย่างนี้เดิมทีเนี่ยหลักเกณฑ์ในการตั้งราคาของผมนะ ผมใช้วิธีสมมุติว่าเราอ่ะจะซื้อเองจากเว็บโดยตรงใช่ไหมครับ อย่างตัวนี้ Hoffman สมมติผมอยากจะซื้อใช่ไหมฮะ แปดพันสองร้อย ตีว่า แปดพันสามร้อย แล้วกันนะครับ กลมๆนะ สมมติพอผมซื้อเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วมันนำเข้ามาในไทย มันจะโดนภาษีนำเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากประมาณ แปดพันสามร้อย เนี่ยมันก็จะกลายเป็น แปดพันเจ็ดร้อย แล้วเราก็จะโดน แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บวกขึ้นไปเนี่ย เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย แถวๆนี้นะครับซึ่งอันนั้นคือเงินที่เราจะต้องจ่ายนะครับแต่ว่าคืออย่างนี้เพื่อนๆเวลาถ้าเกิดเราซื้อเองอ่ะแล้วมันมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องส่งเคลมไปที่ต่างประเทศเองก็ต้องทำเรื่องติดต่อนู่นติดต่อนั่นบลาบลาใช่ไหมครับก็คือแบบมันต้องมีขั้นตอนการนัดรับกับ FedEx เดินทางไปส่งของแล้วก็ต้องมา declare ภาษีสมมติว่าของไปซ่อมมาปั๊บเนี่ยของเข้ามาอีกรอบนึงต้องเสียภาษีอีกรอบนึงนะคือเหมือนแบบนำเข้ามาสองรอบอะดังนั้นผมก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับแล้วก็ผมต้องดีลเรื่องพวกนี้ให้หมดเลยคือถ้าเกิดซื้อจากตัวแทนในไทยอย่าง เคส Watch Store เนี่ยเวลามีปัญหาอะไรอ่ะส่งมาที่ไทยนะครับเราจัดการให้หมดแล้วก็จริงๆบางทีถ้าเกิดเป็นเคสที่มันเป็น defect เนี่ยเราก็เปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยด้วยซ้ำนะเพื่อนๆไม่ต้องรอเราเคลมที่ต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นผมเลยไม่สามารถขายตามราคาบวกแบบนี้ได้เป๊ะๆคือผมต้องบวกเพิ่มไปนิดนึงประมาณพันหนึ่งคือบวกไม่เยอะคือบวกแค่พันเดียวนะครับคือจากเดิมเพื่อนๆอาจจะกดซื้อด้วยตัวเองเนี่ยรูดบัตรเครดิตเองเนี่ยได้ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันห้าร้อย ผมขอบวกอีกประมาณพันนิดๆเป็นเป็นหมื่นกับเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยบวกไปพันกว่าบาทเพื่อเป็นการ cover เรื่องการดูแลเรื่องการสวิสในอนาคตบวกนิดเดียวเลยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนิดๆหน่อยๆก็ มาชี้แจงกันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคนถามว่าเฮ้ยไหนพี่ปอนเคยบอกว่าจะไม่บวกเลยจะตั้งราคาแบบไม่เผื่อลดเลยอันนี้คือแบบก็ไม่ได้เผื่อลดแล้วด้วยนะแต่ว่าจะให้ขายแบบราคาอันนี้แล้วบวกไปเลยเนี่ยมันไม่ได้เลยจริงๆอ่ะคือมันเหมือนแบบสั่งมาให้เพื่อนๆไปเลยอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นขอขอ margin ไว้นิดเดียวพันเดียวไม่เยอะเลยขอนิดเดียวนะครับก็หวังว่าจะพอเข้าใจตรงนี้กันนะครับก็ราคาจะได้แบบไม่ได้ดูกระโดดมากเกินไปด้วยนะครับโดยที่ราคาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูที่หน้าเว็บนะก็ประกาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นตัวที่มันเป็นแบบตัวเรือน steel อะพวกเนี้ยตัว Panda Navy เอส บี ศูนย์สอง ที่เป็นตัวเรือน steel แล้วก็หน้าน้ำเงินหน้าฟ้าหน้าขาวเนี่ยราคาอยู่ที่ หมื่น กับเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆอันนี้รวมจัดส่งรวมประกันในประเทศสองปีอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็รวม service ทุกอย่างตามมาตรฐาน เคส Watch Store เลยนะครับก็ หมื่น กับเก้าร้อยนะครับต่างกับซื้อเองประมาณพันเศษๆนะครับบวกมาพันหนึ่งขอขอนิดนึง ถ้าไม่เผื่อไว้นี่ไม่ไหวจริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่านิดเดียวขอแบบบางๆเลยนะครับบวกมาพันนิดๆอันนี้ก็คือหมื่นกับเก้าร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเรือนรมดำตัวนี้จะเป็น หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ราคาต่างกันพันหนึ่งมีสองราคาเท่านั้นเลยนะครับแบบง่ายๆตัวเรือน steel หมื่นเก้าร้อย ตัวเรือนรมดำแบบนี้เป็น steel เหมือนกันนะก็ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ตัวนาฬิกาก็เดี๋ยวมามาดูกันเร็วๆนิดนึงนะครับนี่ถ้าเป็นตัว Meca Quartz นะครับก็เป็นตัวเรือน steel แล้วก็ความหนาเนี่ยประมาณสิบสองมิลไม่หนาเลยนะแล้วก็ขนาดตัวเรือนสี่สิบมิลนะครับ lug to lug สี่สิบแปดอาจจะอย่างที่บอกไปอ่ะมีแค่เรื่องสายเนี่ยที่มันเป็นสายหนังวัวปั๊มลายมาผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าเอาไปเปลี่ยนดีกว่าแต่ว่าก็ถ้าเกิดไม่คิดอะไรก็ใส่ได้นะตัวเคสขัดเงาดีมากนะครับตัวเครื่องก็เป็น วี เค หกสี่ นะครับกันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม ประมาณนี้นะครับ Material อะไรก็ค่อนข้างดีนะ Material ก็แบบ สามหนึ่งหก แอล อะไรแบบเนี้ยก็ วัสดุดีเลย อันนี้ก็เป็นรุ่นแพนด้าสีขาวนะครับ แล้วก็พวกอันนี้สีใหม่นะ อันนี้ถ้าจะไม่ผิด สายเป็นสาย Saffiano นะครับ เป็นสายหนังเหมือนปาด้า ก็ทำดีเลย แล้วก็หน้าปัดน้ำเงิน แล้วก็หน้าปัดด้านในจับเวลาประมาณนี้นะครับ ส่วนสีฟ้าน่ารักดีนะ สีฟ้าสีแบบดูแบบละมุนละมุนดี แล้วก็ขอบเนี่ยขอบเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ละคนที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเป็นอลูมิเนียมเคลือบเงามานะครับ ขอบฟิล์มอะว่าง่ายๆ แล้วก็ตัวสีดำเนี่ย จริงๆตัวสีดำสองอันเนี้ยต่างกันตรงที่ตัวด้านขวาเนี่ยเป็นหน้าปัดสีเทานะ ส่วนตัวด้านซ้ายเนี่ยหน้าปัดเป็นสีดำก็คือเทากับดำต่างกันนิดเดียวนะครับ ก็ลองเลือกดู เห็นเขาบอกว่าตัว All Black เนี่ยตัวด้านซ้ายดำล้วนเนี่ยอันนี้ขายดีอันดับสองเลยนะ ยังไงก็ลองมาทักกันดูได้นะครับ ประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของ Hoffman นะครับ